นิยายเรื่องนางรำ บทประพันธ์โดยอาริตา บทที่ 49 เกณฑ์เกต เสียงนั่นทำให้หญิงสาวชะงักงัน เมื่อก้าวเท้าจะเข้ามาในห้องด้านใน แล้วหล่อนก็มองเห็นร่างที่ลุกขึ้นยืดตัวเต็มที่ เห็นชัดในแสงสว่างจากดวงไฟที่เปิดทิ้งเอาไว้ เป็นพี่ไทยหล่อนนึกถึงชนา แล้วความยินดีที่ล้นขึ้นมาพลันเหือดหายไปในทันใด มันแห้งไป มันแห้งไปจนหมด หล่อนเตือนตัวเองว่าผู้ชายที่กำลังมาประจันหน้ากับหล่อน คือชายที่มีภรรยาแล้ว และชนายังประกาศตัวเองอีกด้วยว่า หล่อนเป็นผู้หญิงขี้หึง ความหึงนั่นอาจจะส่งผลให้ชนาทำอะไรได้โดยไม่หยุดคิด ผมมารอนานแล้วหญิงสาวรับรู้ถึงการมาของเขา แล้วก้าวเลี่ยงไปอีกทางหนึ่ง เมื่อพี่ไทยทำท่าเหมือนจะคว้าตัวหล่อนมากอด นั่นทำให้แขนของเขาตกลงแนบกับลำตัว ไม่ทราบว่าคุณจะมาที่นี่ หล่อนเหลือบไปมองนาฬิกาที่ผนังห้องแวบหนึ่ง แทนคำกล่าวตำหนิเขาตรงๆว่าเขามาไม่ถูกจังหวะเวลา ผมรู้ มันดึกมากแล้ว แต่ผมไม่อยากจะไปที่ร้านผมไม่อยากให้คุณต้องเสื่อมเสีย แล้วผมยังไม่อยากให้คุณแมวไปรังควานคุณอีกนะ เกณฑ์เกต ผมเลือกมาที่นี่แทน หญิงสาวเดินไปเปิดไฟสว่างไสว หล่อนต้อนรับเขาอย่างมีพิธีรีตอง ทำเหมือนเขาเป็นคนแปลกหน้า จนแล้วจนรอดพี่ไทยก็ไม่เคยได้เข้าถึงตัวหล่อนสักหน จนเขาท้อใจอยู่เหมือนกัน เขาเพิ่งรู้สึกใจมันร้อนๆ เมื่อต้องการแล้วไม่ได้ดังใจปรารถนาเรื่องผู้หญิงไม่เคยเป็นเรื่องยากสำหรับเขาถึงเพียงนี้ เกณฑ์เกตสอนบทเรียนชีวิตให้เขามากพอดู คุณโกรธผมใช่ไหม เปล่าค่ะ แต่ฉันกำลังคิดว่ามันไม่เหมาะ ที่คุณจะมาในยามวิกาล บ้านนี้มีแต่ผู้หญิง ผมรู้ เขารับคำเสียงต่ำในลำคอ แล้วผมว่าผู้ใหญ่บ้านนี้ท่านทราบกันหมดแล้วทุกคนว่าทำไมผมต้องมา เกณฑ์เกตพูดไม่ออกไปพักใหญ่ๆ ก่อนจะหลุดปากออกมาได้ หมายความว่า คุณบอกคุณยาย คุณป้าคุณน้า ผมบอกแม่ของคุณอามด้วย พี่ไทยบอกต่อ ผมตัดสินใจเด็ดขาดแล้วนะเกณฑ์เกต ผมรู้ว่าคุณมีญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ แล้วก็จริงๆอย่างที่คุณบอกนั่นแหละ ถ้าผมมาโดยไม่เคยบอกกล่าวเจตนา มันก็ไม่ดี ผมให้เกียรติคุณแล้วนะ หญิงสาวพูดไม่ออก หล่อนเหนื่อยล้าเกินไปทั้งกายและยังทางใจ หลังจากเงียบไปสักพัก หล่อนถึงได้เอ่ยออกมา ก่อนกลับบ้านดิฉันเจอคุณชนา เธอแวะไปหา ความร้อนใจเกิดกับเขาทันที คุณแมวไปรังควานคุณอีกหรือ เปล่าค่ะ เธอเพียงแต่ไปขอร้องดิฉัน ในฐานะที่เป็นลูกผู้หญิงด้วยกัน ได้โปรดเถอะค่ะคุณพิไทย หล่อนเอ่ยเรียกเขาเต็มคำ มองหน้าเขาแน่แน่ว ฉันไม่อยากเป็นตัวมารในชีวิตครอบครัวใคร คุณก็เหมือนกัน มีหน้าที่ของสามี อย่าว่าฉันบังอาจสอนเลยนะคะ ฉันอยากให้คุณเป็นสามีที่ดี คงจะไม่มีผู้หญิงคนไหนอดทนได้ ถ้าหากสามีของตัวเองมีเมียเอาไว้ประดับบ้าน แล้วยังอยากออกไปบอกรักกับผู้หญิงนอกบ้านได้อีก หล่อนทำให้เขาหน้าม้าน เขาเข้มแข็งได้ไม่ถึงครึ่งของหล่อน เกณฑ์เกตพูดจาฉาดฉาน หล่อนมีเหตุผล มีศักดิ์ศรี ที่เขานิยมยกย่อง หล่อนทำให้เขาได้ประจักษ์ว่าเงินซื้อตัวหล่อนไม่ได้ และไม่ว่าเขาจะหวานสิ่งใดตามมาอีก เกณฑ์เกตไม่ได้โลภมากสักนิด หล่อนยังคงวางตัวได้เสมอต้นเสมอปลาย นั่นยิ่งทำให้เขาทวีความรักความปรารถนาในตัวหล่อนมากไปกว่าเดิมอีก คุณพูดได้ เพราะคุณไม่เคยมีใจตรงกับผมเลยใช่ไหม คุณไม่ได้รักผมสักนิด เขาตัดพ้อ หญิงสาวนิ่งไป หล่อนมีแววตาที่หม่นหมอง เมื่อพี่ชายมองเห็นถนัด ใจของเขาก็อ่อนยวบลง เขาต่อว่าหล่อนมากเกินไป ชายหนุ่มไม่สนใจอีกแล้วว่าเกณฑ์เกตจะผลักไสเขาออกมาหรือไม่ เมื่อเขาก้าวเข้ามาประชิดตัวแล้วกอดหล่อนเอาไว้ในอ้อมแขน ไม่มีความใคร่เจือปนในนาทีนี้ เขารู้ว่าหมดสิทธิ์ แต่การได้กอดหล่อนเอาไว้แน่นๆ รัดร่างของหล่อนจนแนบเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วกดคางลงกับเส้นผมนั่น ได้กลิ่นกายหอมๆของหล่อน ก็ทำให้ใจของเขาเป็นสุข เกณฑ์เกต ผมอยากขอเวลา ขอเวลาให้ผมสักนิดก็แล้วกัน ผมจะเคลียร์เรื่องของผมให้เรียบร้อย คุณเป็นผู้หญิงที่สอนให้ผมรู้จักความรัก ที่ไม่มีเรื่องธุรกิจหรือหน้าตาเกียรติยศใดๆเข้ามาปะปน มือของเขาแตะอยู่ที่แผ่นหลังของหล่อน แตะนิ่งไม่ขยับ ไม่มีสัมผัสใดที่บอกว่าเขาจะลวนลามหล่อน เกณฑ์เกตยืนนิ่งๆ หล่อนแนบหน้ากับอกของเขา นับจากอาม ล้มเจ็บลงแล้ว หล่อนไม่เคยมีใครลุกล้ำเข้ามาในอาณาจักรใจของหล่อนอีก แต่หล่อนก็รู้ว่าพี่ไทยได้ก้าวเข้ามาอย่างสง่างาม เขามาเงียบๆ ก้าวลุก และเดี๋ยวนี้หล่อนก็ตระหนักแน่แล้วว่า หล่อนเองก็มีใจเอื้อตอบกับเขา เพียงแต่หล่อนไม่อาจจะยื้อแย่งเข้ามาจากชนาได้ อย่างเงียบๆที่หญิงสาวร้องไห้ออกมา ในความนิ่งของหล่อน พี่ชายไม่อาจจะรู้ได้เลยว่าเกณฑ์เกตคิดอย่างไร จนกระทั่ง จนกระทั่งเขารู้สึกว่ามีหยดน้ำอุ่นๆซึมเข้าไปเปียกถึงเนื้อด้านใน เขาขมวดคิ้วนิดนึงก่อนจะเอะใจจับบ่าของเกณฑ์เกตผลักตัวหล่อนออกไปห่างแต่เกณฑ์เกตก้มหน้าลงเขาต้องใช้อีกมือเชยคางหล่อนขึ้นมา แล้วเขาก็พบน้ำตาเต็มตาของหล่อนและยังรินไหลออกมาเปื้อนแก้มอีกด้วย ร้องไห้ด้วยเหรอ น้ำตาของหล่อนยิ่งทำให้เขาใจแป้วชายหนุ่มตำหนิตัวเองที่เป็นต้นเหตุ อย่าร้อง เขากอดหล่อนใหม่อีกหนโยกตัวหล่อนช้าๆไปมา ในอ้อมแขนนี้ ถึงยังไงมิตรภาพของคุณกับผมก็สวยงามเสมอจริงไหมผมรักคุณผมได้บอกคุณครั้งแล้วครั้งเล่าผมก็มีความสุขผมอยากให้รู้ว่าไม่เคยรักผู้หญิงคนไหนได้เท่าคุณ และจะไม่รักผู้หญิงคนไหนอีกแล้วนอกจากคุณ เราอาจจะมีกรรมที่ทำกันมาแต่ชาติปางก่อน พูดถึงตอนนี้แล้วพี่ไทยก็สมเพชตัวเอง เขาผู้เคยทรนงผู้เคยเชื่อมั่นเสมอว่าเขาเป็นผู้กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของตัวเอง เขาควบคุมทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาได้ต้องการอย่างไรก็ผลักดันให้มันเป็นเช่นนั้น เมื่อมาถึงตอนนี้ความพยองเช่นนั้นแทบจะไม่มีเหลืออีกแล้ว ชาตินี้เราถึงจำต้องพรากทั้งที่เรารักกัน แม้หล่อนจะไม่เคยเอื้อนเอ่ยแต่กิริยาของหล่อนก็ทำให้เขามีกำลังใจหล่อเลี้ยง สิ่งนี้จะช่วยเขาได้ยามเขากลับไปบ้านแล้วพบชนาไปจมกับชีวิตแห้งแล้งไร้รสชาติตรงนั้น จำเอาไว้ว่าผมรักคุณ เขาก้มลงมาจูบซับรอยน้ำตาที่แก้ม แล้วก็เลื่อนริมฝีปากร้อนๆนั่นทาบทับมาบนเปลือกตาเกณฑ์เกตหลับตานิ่งอยู่เฉยสัมผัสของเขานอกจากจะอบอุ่น แล้วยังทำให้เกณฑ์เกตสะอื้นแรงขึ้นด้วยความสะเทือนใจ แขนที่ตกแนบลำตัวของหล่อนแต่แรกยกขึ้นโดยที่หล่อนมีความเต็มใจจะโอบกอดตอบ ไม่ว่าเราจะอยู่ไกลจากกันผมก็รักคุณ กลับบ้านไปเถอะค่ะเกณฑ์เกตหักใจ หล่อนก้าวออกมาเลยเส้นที่ตัวเองขีดไว้มากแล้วหล่อนรู้ว่าหากถลำไปข้างหน้าอีกสักนิดหล่อนจะหมดความยับยั้งชั่งใจ มันจะยิ่งมีแต่เรื่องเสื่อมเสียถึงจะไม่ได้รับปากกับชนาแต่หล่อนก็เห็นใจชนาเรื่องนี้ชนาไม่ผิดพี่ไทยก็ไม่ผิดแล้วหล่อนก็ไม่ผิด หากจะผิดก็น่าจะโทษให้เป็นเพราะโชคชะตาที่กำหนดเวลาของการพบกันผิดพลาดผิดจังหวะเวลาที่คลาดเคลื่อนไปเพียงเล็กน้อยนั่นทำให้ชีวิตของคนสามคนที่ต้องมาพบพานกันตรงนี้ผกผันไปหมด กลับไปทำหน้าที่ของคุณคุณชนากลับไปรอคุณแล้วอย่าทำให้เธอต้องเสียใจเลยเธอรักคุณมากเธออาจจะทำอะไรที่มากไปแต่เพราะความรักอย่าเกลียดเธอเลยนะคะ คุณแมวร้ายกับคุณหลายหนแล้วนะเกณฑ์เกตยังจะคิดในด้านดีกับเขาอีก ฉันไม่ใช่คนดีเพียงนั้นหรอกค่ะ เพียงแต่ฉันกำลังเอาใจตัวเองไปแทนที่ใจของเธอยังมีแง่มุมร้ายๆที่หลบซ่อนในตัวฉันมันอยู่กับว่าจะสะกดมันเอาไว้ได้อยู่ไหม อย่าทำให้มันหมดไป แล้วตอนนั้นคุณจะได้เห็นว่าฉันไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิดเอาไว้เลย คุณกลับมาแล้ว ชนาแล่นถลาเข้ามาหามีความยินดีระคนไปกับความโล่งอก หลังจากที่หล่อนผุดลุกผุดนั่งรอคอยเขาอย่างทุรนทุรายเขาไม่มีปฏิกิริยาใดๆตอบกลับมาเมื่อหล่อนสัมผัสกอดรัดเขาแต่ชนาก็ยังไม่ละความพยายามหล่อนถือภาษิตที่ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นหารู้ไม่ว่าพี่ไทยเอือมละอากับหล่อนจนสุดจะทนทานได้แล้วนี่เขายังเห็นแก่หน้าพ่อแม่ของหล่อน ยังไม่อยากทำลายให้มันวอดวายลงไป เขาจึงยังให้เกียรติกับหล่อนไม่ได้ขับไสหล่อนออกไป ผมเหนื่อยเขาอ้างชนาทำจมูกยุบยิบเหมือนจะพิสูจน์หากลิ่นจากเนื้อตัวของเขา ผมทำงานมาเขาบ่ายเบี่ยงผมอยากนอน ก็ไปนอนสิคะ ชนาไม่อาจจะกระตุ้นเขาได้เมื่อร่างกายเขาไม่ต้องการใจเขาก็ไม่ต้องการสองสิ่งนี้ทำให้พี่ไทยเหมือนหมอนข้างประดับเตียงนอนและเมื่อเขาหลับไปแล้วชนาก็ลุกขึ้นมากอดเขาหน้าคว่ำอยู่บนเตียงนอนกว้างใหญ่นี้หล่อนค้อนเขาอย่างเคืองๆเขาช่างไม่รู้บ้างเลยว่าหล่อนต้องการอะไร งานงาน เขามีคำนี้มาอ้างเสมอเป็นคำที่ชนาเกลียดชังมันเหมือนแยกเขาไปจากหล่อนห่างไกลแต่ชนาก็ยังไม่เชื่อในคำอ้างนั้นหล่อนยังระแวงเขานับจากที่เขาได้แสดงให้หล่อนได้เห็นเกณฑ์เกตยังอยู่เป็นสาวโสดอย่างนี้หล่อนจะวางใจเขาไม่ได้เด็ดขาด นอกเสียจากเกณฑ์เกตแต่งงานไป คงจะยากกระมัง ก็เจ้าคู่รักของเกณฑ์เกตนอนป่วยใกล้จะตายไม่ตายอยู่ในโรงพยาบาลนี่ก็เป็นอีกเรื่องที่ชนาเพิ่งรู้รายละเอียด เมื่อหล่อนเรียกแฟ้มค่าใช้จ่ายส่วนตัวของพี่ไทยมาดูแล้วพบรายการอุปการะนายทหารบาดเจ็บจากชายแดนมันเป็นค่าใช้จ่ายที่ชนาลงความเห็นว่าแสนจะไม่เข้าท่าเป็นรายการสิ้นเปลืองที่ควรจะรีบตัดออกไปโดยเร็ว หล่อนถามละเอียดยิบจนรู้ว่านายทหารคนนั้นคือคู่รักของเกณฑ์เกตนี่พี่ไทยใจดีถึงขนาดนั้นเชียวหรือ เขาคงจะทำเพื่อเกณฑ์เกตถึงมีการโยกย้ายเอาตัวออกจากโรงพยาบาลของรัฐมาไว้ในโรงพยาบาลเอกชนลำพังค่าห้องอย่างเดียวต่อเดือนชนะก็แทบเดือดดิ้นยังไม่รวมค่ารักษาบริการอื่นๆเกณฑ์เกตอาจจะไม่มีโอกาสแต่งงานกับเจ้าคู่รักใกล้ตายนั่นนอกเสียจาก ชนายิ้มออกมาได้หัวสมองของหล่อนแล่นเร็วจี เกณฑ์เกตน่าจะมีใครสักคนพี่ไทยคงจะไม่เอาตัวเองไปพัวพันกับผู้หญิงที่มีผัวแล้วเรื่องแย่งเมียคนอื่นนี่จะทำให้เขาเสื่อมเสียได้อย่างมากมันจะมากเสียยิ่งกว่าเขาบ่ายเบี่ยงการแต่งงานกับคู่มั่นหลังจากมีข่าวแจกออกไปทั่วถึงกำหนดวันแต่งงาน หล่อนจะต้องทำเพื่อแผ้วถางขวากหนามในเส้นทางชีวิตของตัวเอง ชนารู้ว่าหากหล่อนไม่ช่วยตัวเองก็จะไม่มีใครช่วยเหลือหล่อนอีก ตัวเป็นที่พึ่งแห่งตนโดยแท้ งานพิเศษข้างนอก วัชบอกเขารับคิวเอาไว้ให้หล่อนนั่นหมายถึงรายได้พิเศษอีกต่างหากหญิงสาวยิ้มได้หวานนักหล่อนเก็บเอาความหม่นเศร้าไว้ภายในลึกๆมาแบบด่วนจีเห็นว่าเปลี่ยนโปรแกรมกระทันหัน ก็เลยต้องมาหากำลังจะออกไปไหนนี่ เขากวาดตามองเมื่อเกณฑ์เกตแต่งตัวเรียบร้อยจะออกจากบ้าน ไปเยี่ยมอามค่ะ ผมไม่ได้ไปนานแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง แววตาของเกณฑ์เกตหม่นลง หญิงสาวสายหน้าน้อยๆหล่อนไม่รู้จะให้คำตอบกับวัชระอย่างไร มันเลื่อนลอยเหลือเกินยิ่งเนิ่นนานความหวังของหล่อนก็เริ่มถดถอยลงอามกลายเป็นผู้ชายในอดีตเป็นคนที่เกณฑ์เกตเก็บเอาไว้ในความทรงจำสิ่งที่เหลืออยู่ในห้องพิเศษทุกวันนี้คือซากของเขาลมหายใจที่ยังมีของเขามันเหมือนไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป วันนี้ผมก็ว่างอีกนั่นแหละ แต่ผมจะไปส่ง เกตนัดคุณระวีเอาไว้ ระวีมาตรงตามเวลาท่าทางเขาไม่สู้สบายใจนักแล้วเกณฑ์เกตก็มองเห็นตัวต้นเหตุที่ทำให้ระวีเป็นแบบนั้น หล่อนได้เห็นชนาเยื้องกลายมาหา ฉันเสียใจด้วยนะเกณฑ์เกตน้ำเสียงของชนาไพเราะเหมือนมีความจริงสอดใส่อยู่เต็มที่ ฉันอยากพูดกับเธอสักหน่อยหวังว่าเธอคงจะเข้าใจ ฉันเป็นแม่บ้านของคุณไทยอันไหนประหยัดได้ฉันก็ต้องทำ เกณฑ์เกตร้อนวาบหล่อนเข้าใจที่ชนาพูดแต่หล่อนพูดไม่ออก ฉันว่ามันออกจะมากเกินไป ฉันไปดูสภาพของเขามาแล้ว ภาพนั้นยังติดตาชนาสะอิดสะเอียนเสียมากกว่าจะหดหู่แล้วสงสาร หล่อนมองดูไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำแต่ภาพนั้นก็ยังไม่จางหาย มันเหมือนซากศพวางอยู่บนเตียง แค่คิดถึงหล่อนก็ยังขนลุกขนพอง ที่จริงรัฐบาลก็มีงบประมาณที่ดูแลรั้วของชาติที่บาดเจ็บอยู่แล้ว คุณไทยมีใจกุศลหนนี้ก็น่าโมทนาอยู่หรอกนะแต่ฉันว่าเขาอาจจะหวังในตัวเธอ ผมว่า ระวีแทรกเข้ามาเขาเดินตามมาห่างๆจึงได้ยินตลอดชนาชักสีหน้าเล็กน้อย ฉันบอกแล้วว่าไม่ใช่เรื่องของคุณเอาละนะเกณฑ์เกตฉันอยากจะให้เธอเข้าใจ เธอเท่านั้นที่มีสิทธิ์ตัดสินใจ ฉันว่าแฟนของเธอเขาคงไม่สบายใจนักหากเขารู้ว่าที่เขาได้มาอยู่ที่นี่ก็เพราะเธอเอาตัวเขาแลก ฉันไม่ได้ทำอย่างที่คุณคิด เกณฑ์เกตเพิ่งหลุดคำพูดออกมาได้ หลังจากปล่อยให้ชนะได้พูดเจ้าๆอยู่เพียงฝ่ายเดียว คุณพิไทยทำเรื่องนี้ด้วยความจริงใจ ฉันว่าคุณต้องไปพูดกับเขา ฉันไม่ได้เอาตัวเข้าแลก ไม่มีข้อแลกเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น